สวัสดีครับ ผม Komkrit Aree นะครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคการนำเสนอแบบขั้นเทพมาฝากกันนะฮะ เป็นเทคนิคที่มาจากประสบการณ์นะครับในการนำเสนองานให้กับลูกค้าหลาย ๆ องค์กรนะครับ ก็มีทั้งได้บ้างแล้วก็ผิดหวังบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าเราก็เอาสิ่งที่เราผิดหวังเนี่ยมาสร้างเป็นพลังในการที่จะแก้ปัญหาแล้วก็นำเสนอให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ สิ่งสำคัญของการขายนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการนำเสนอนั่นเอง คือคุณต้องนำเสนอให้เป็นนะฮะ คุณจะปิดการขายได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่วิธีการนำเสนอครับ สำหรับตัวผมนะครับในการที่จะเข้าไปนำเสนอผลงานให้กับลูกค้าเนี่ยผมจะมีอยู่ 3 เรื่องหลักๆ ที่ต้องทำนะครับ 1 ก็คือก่อนการนำเสนอ 2. ระหว่างการนำเสนอและ 3. หลังจากที่นำเสนอไปแล้วนะครับ คือ 3 ขั้นตอนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ มันจะขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปไม่ได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันทีละข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ ก่อนการนำเสนอ ก่อนการนำเสนอนี่เป็นหัวใจสำคัญมากนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าก่อนการนำเสนอคุณต้องมีข้อมูลฮะ คุณต้องมีข้อมูลสินค้าและบริการของคุณ คุณต้องจดจำสเปคทุกอย่างให้ได้นะครับ นอกจากสินค้าและบริการที่เราจะต้องจำแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูว่าลูกค้าเป็นใครนะครับ คือเข้าไปศึกษาประวัติลูกค้านิดนึงนะฮะว่าลูกค้าเนี่ย เป็นธุรกิจกลุ่มไหนนะครับ มีความสนใจในสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราอย่างไรนะครับ หรือว่าสินค้าและบริการของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาเขาตรงไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้เป็นการบ้านที่เราจะต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ แล้วก็มาสรุปนะฮะว่าเราจะ matching ระหว่างสินค้าและบริการของเราเนี่ยกับลูกค้ายังไงนะครับ เมื่อเราสรุปทุกอย่างออกมาแล้วนะฮะก็จัดทำเป็นไฟล์นำเสนอนะครับ ซึ่งการสร้างไฟล์นำเสนอเนี่ยก็อาจจะต้องสรุปเป็นหน้าๆนะครับ พยายามอย่ายืดยาวนะครับ แล้วก็ในแต่ละหน้านี่พยายามอย่ามีข้อความอะไรให้มันเยอะแยะมากมายครับ เอาเป็นภาพหรือว่าเป็น keyword สั้นๆนะครับ นอกนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการพูดเอาในแต่ละหน้าโดยที่เราเข้าใจนะครับ และที่สำคัญคือเลือกข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยผมพยายามที่จะยัดเยียดข้อมูลทุกอย่างเลยให้เขานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยเวลา 15 นาที 20 นาทีเนี่ยคุณเชื่อผมเถอะว่าเขาไม่รู้อะไรหรอกครับ คือเขาจะ blank ฮะเขาก็ฟังอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ซึ่งอยากให้ระวังนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นข้อแรกนะครับสำหรับขั้นตอนของการเตรียมตัวก่อนนำเสนอนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือระหว่างการนำเสนอ ระหว่างการนำเสนอเนี่ยก่อนที่จะไปพบลูกค้าเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของ บุคลิกภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องให้เกียรติลูกค้านิดนึงนะครับ เมื่อเข้าไปพบลูกค้านะครับ ก็ต้องสวัสดีทักทายกันนะครับ พยายามสร้างความเป็นกันเองนะครับ เวลา present เนี่ยมันจะง่ายนะครับ มันจะไม่รู้สึกว่าลูกค้ากำลังจ้องฉันอยู่นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่นำเสนอเนี่ยพูดช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร็ว พยายามเคลียร์ประเด็นในทุกๆอย่างนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเปิดโอกาสให้ลูกค้ามีการซักถามนะครับ ซึ่งในการซักถามเนี่ยอาจจะต้องใช้กึ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญ ความรู้ในสินค้าและบริการของเรานะฮะ คือถ้าเราไปแบบมั่วๆซั่วๆเนี่ยสุดท้ายแล้วลูกค้าจับได้ครับ ส่วนขั้นสุดท้ายนะครับก็คือหลังการนำเสนอเนี่ยเราอาจจะบอกลูกค้าไว้ล่วงหน้านะครับ ว่าอาจจะขอรบกวน follow up นะครับภายในสัก 1 อาทิตย์หรือว่า 2 อาทิตย์นับจากนี้นะครับ การ follow up ของผมนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือ follow up ในอีเมลก่อนนะฮะผ่านไป 1 อาทิตย์เนี่ยผมอาจจะ follow up ทางอีเมลนะครับเพื่อดูว่าลูกค้า feedback ยังไงนะครับ ถ้ายังไม่มี feedback มานะครับ ผ่านไปสัก 2 อาทิตย์ ผมก็จะใช้วิธีการโทรศัพท์เข้าไปหานะครับ เพื่อเช็คดูว่า process ลูกค้าไปถึงไหนแล้วนะครับ หรือว่ามีอะไรติดขัดมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการนำเสนอในฉบับของผมนะครับ ซึ่ง ก็อยากจะมาแชร์กันนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ